สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทุกท่าน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ส่งพลังบวกบวกบวกไปถึงทุกคน ทำสิ่งใดอยู่ก็ประสบความสำเร็จสมหวังนะคะ วันนี้เรามาขอพลังงานที่ไพ่สามใบนะคะ บอกทีว่าจะเกิดเรื่องราวใดกับทุกคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ ขอพลังงานไพ่สามใบโดยผ่านเสียงนำองค์พ่อศิวะนะคะ โอมนะศิวยะ ว้าว โอมนะศิวยะ อืม เน้นไปทางจิตวิญญาณเลยนะ วันเนี้ย จิตวิญญาณล้วนๆ โอมนะศิวยะ โอมนะศิวยะ อืม เน้นไปทางจิตวิญญาณเลยนะคะ อ่า ไพ่สามใบนี้บอกว่า คุณจะต้อง ตื่นรู้ หรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาชมคลิปนี้น่าจะเกิดการตื่นรู้แล้ว จงใช้พลัง การดึงดูดของคุณให้มีศักยภาพมากกว่านี้ มันหมายความว่า คุณกำลังใช้พลังการดึงดูดของคุณยังไม่ได้ศักยภาพมากพอ มากเพียงพอนะคะ ให้กลับไปที่ คือคุณต้องนิ่งมากกว่านี้ อ่า จักรวาลมาบอกผ่านไพ่เด็กนี้โดยผ่านเสียงนามองค์พ่อศิวะ ท่านสื่อสารบอกคุณว่า คุณต้องนิ่งมากกว่านี้ หมายความว่าคุณต้องกลับไป ออยู่กับตัวเองให้มากกว่านี้ ทำจิตตัวเองให้นิ่งมากกว่านี้ คุณจะดึงดูดทุกสรรพสิ่งได้หมดนะคะ แล้วคุณจะได้รับโชคลาภมาแบบฟุกๆอีกไม่นานนี้แหละ คุณจะได้โชคลาภฟุกๆอีกไม่นานนี้ โชคลาภนั้นอาจจะมาเป็นจากคนนำมาให้คุณนะคะ หรือคุณได้ ได้พบเจอ คนรักคู่ครองที่แบบตามหากันจนเจอ อืม ไพ่สามใบนี้มาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานหรือโฟกัสหรือดึงดูดสิ่งใดอยู่ คุณยังไม่ นิ่งพอ อ่า ไพ่สามใบมาบอกว่าคุณยังไม่นิ่งพอในการที่คุณกำลังดึงดูดหรือโฟกัสสิ่งต่างๆ หรือกำลังเอ่อ เอ่อ กำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปถึงผลลัพธ์ของคุณอ่ะ คุณยังไม่นิ่งพอ อ่า ไพ่มาสื่อสารว่า จิตของคุณยังไม่นิ่งพอ ฉะนั้นคุณต้องนิ่งให้มากกว่านี้ อ่า เขาสื่อสารว่าคุณต้องกลับไป อ่า อยู่กับ ปัจจุบันให้มากกว่านี้ อ่า คุณยัง อ่า คุณยังมีการ เอ่อ กลับไปที่อดีต หรือยังกังวลกับอนาคตอยู่มากเกินไป อ่า สิ่งที่สัมผัสได้นะ บอกก่อนว่าอ่านไพ่จากการที่สัมผัสในสิ่งที่ไพ่สื่อสารมาเนาะ ฉะนั้นอันเนี้ยเขามาเตือนคุณว่าคุณต้องนิ่งให้มากกว่านี้ และการดึงดูดหรือการ manifest ของคุณจะประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้โชคลาภเงินทองแบบฟลุกๆเข้ามานะคะ อาจจะมีคู่คนนำมาให้ด้วยเสน่หานะคะ หรือบางคนได้พบเจอคู่รักคู่ คู่รักที่ตามหากันจนเจอคุณและเขาอ่ะ ผูกพจน์ผูกพาดผูกภพผูกชาติกันมานะคะ และตามหากันจนเจอนะคะ อีกไม่นานเนี่ยคุณจะเจอเขานะคะ จากการดึงดูดของคุณ ฉะนั้น และการดึงดูดเนี่ยขอให้ดึงดูดอยู่ในพลังงานบวกนะคะ อย่าไปดึงดูดในแดนลบนะคะ เนี่ยสิ่งที่เขามาเตือนก็คือบอกว่า คุณยังยังไม่นิ่งพอ คุณยังไม่อยู่กับปัจจุบันมากพอ คุณยัง ในขณะที่คุณดึงดูด คุณยังไป คิดถึงอดีตอ่ะ แล้วคุณก็กังวลว่ามันจะได้เหรอ แล้วคุณก็ ไปคิดถึงอดีตตรงที่ว่ามันเคยล้มเหลว เนี่ยคุณกำลังผสมปนเปกันอยู่ วันนี้ไพ่มาบอก ไพ่สามใบนี้มาบอกคุณว่าคุณต้องกลับไปนิ่งให้มากพอกว่านี้นะคะ กลับไปอยู่กับตัวเองให้มากพอกว่านี้ กลับไป มีสมาธิให้มากกว่านี้ โฟกัสให้นิ่งกว่านี้ อยู่กับปัจจุบันให้มากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่ไพ่พลังงานไพ่สามใบมาบอกผ่านองค์พ่อศิวะมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ฉะนั้นคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณกำลังดึงดูดอยู่นะคะ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณกำลังดึงดูดอยู่ ไพ่มาบอกว่าองค์พ่อศิวะมาบอกว่าจักรวาลมาบอกว่าคุณต้องดึงดูดแต่พลังงานบวกเท่านั้น ถ้าคุณปิ๊งคุณคิดถึงอดีตหรืออนาคตขึ้นมา คุณก็แค่จับความรู้สึกได้ว่า อ๋อ ฉันคิดอีกแล้ว แล้วปล่อยมันให้เร็วที่สุด มันไม่ได้หมายความว่า อ่า คุณห้าม คุณ มันห้ามกันไม่ได้หรอก แต่เมื่อคุณนึกปุ๊บ อย่าไหล อ่า เข้าใจไหมคะ เมื่อคุณ อ่า หวนกลับไปคิดอดีตปุ๊บ คุณอย่าไหล คุณต้องจับให้ได้ว่า อ๋อ เราไปคิดถึงอดีตอีกแล้ว ให้เราเข้าใจตัวเองไปนะคะ ให้เราตื่นรู้กับทุกๆสภาวะจิตของเราก็คือการอยู่ในปัจจุบัน พอเราอยู่ในปัจจุบันตลอดแล้ว อยู่ในปัจจุบันขณะตลอดแล้ว ไม่ว่าคุณจะ มี หวนไปคิดถึงอดีตปุ๊บ คุณจะจับได้เร็ว คุณไปกังวลอนาคตปุ๊บ คุณก็จะจับได้เร็ว อ่า จะแบบ อ่า ฉันคิดอีกแล้ว อ่า ปล่อยวาง แล้วก็ไปคิดอย่างอื่นแทน เราไม่สามารถคิดสิ่ง คิดสองสิ่งพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกันหรอกนะคะ คุณไม่สามารถดึงดูดพลังงานลบกับพลังงานบวกได้ในเวลาพร้อมๆกัน ฉะนั้นคุณต้อง ดึงดูดได้อย่างพลังงานเดียว คุณก็แค่เลือกดึงดูดพลังงานที่มันเป็นไปได้กับคุณนะคะ แล้วมันเป็นพลังงานแห่ง ความอบันดันก็แค่นั้นเองค่ะ ใช้ศักยภาพของคุณให้เต็มพิกัด ใช้ศักยภาพของคุณให้เต็มศักยภาพ นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่สามใบมาบอกคุณนะคะ รักทุกท่านนะคะ ส่งพลังใจให้ทุกท่านนะคะ ปรารถนาดีจากโอมพลังจักรวาลค่ะ รักๆค่ะ